สวัสดีเดือนพฤศจิกายนค่ะ เจอกันที่โชว์รูมรถมือสองพงษ์เจริญบริการจังหวัดอุดรธานีอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาอัปเดต stock รถทั้งหมดในร้านนะคะ ว่ามีคันไหนที่เข้ามาใหม่บ้างนะคะ แล้วก็มีคันไหนที่ยังอยู่บ้างนะคะ แล้วก็จะมาอัปเดตโปรโมชั่นตลอดเดือนพฤศจิกายนนี้กันค่ะสำหรับเดือนนี้นะคะ stock รถเราคือแน่นมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะรถกระบะตอนเดียวนะคะ มีให้เลือกเยอะที่สุดในร้านเลยนะคะ มีหลายรุ่นหลายราคาเลยนะ ใครที่ต้องการรถเอาไปขนของนะคะพ่อค้าแม่ค้าที่ต้องการรถเอาไว้ทำกินนะคะ มาที่ร้านเราได้รถกลับบ้านแน่นอนค่ะ stock ที่รองลงมานะคะ ก็คือ stock รถกระบะแคปนะคะสำหรับกระบะแคปที่ร้านเรานะคะ เมื่อเดือนเมื่อกี้คือขายดีมากนะคะ ออกไปหลายคันแล้วนะ ตอนนี้คือมีเหลือไม่เยอะแล้วนะคะ ใครที่มาก่อนนะบอกเลยว่ามีสิทธิ์ก่อนค่ะ แล้วก็ stock ที่สุดท้ายนะคะ คือ stock รถกระบะ4ประตูนะคะ เรามีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดานะคะ หรือว่าเกียร์ออโต้นะคะ มีให้เลือกหลายแบบเลยนะ โอเคค่ะ จะมีคันไหนที่น่าสนใจบ้างนะคะ เดี๋ยวไปชมพร้อมกันเลยค่ะ ขออนุญาตเริ่มจากรถที่ stock เยอะที่สุดในร้านเลยนะคะ ก็คือ stock รถกระบะตอนเดียวนะคะ เดี๋ยวจะเริ่มจากรถกระบะตอนเดียวที่ราคาถูกที่สุดไปจนถึงราคาสูงที่สุดกันก่อนเลยนะสำหรับรถกระบะตอนเดียวนะคะ ที่ราคาถูกที่สุดในร้านนะคะ จะเป็นคันนี้เลยค่ะ คันนี้เป็นนิสสันนาวาร่า NP 300 นะคะ เครื่อง 2,500 cc นะคะ เป็นปี 2019 นะคะ ปีใหม่มากๆนะ แล้วก็ไมล์คันนี้วิ่งน้อยนะคะ ไมล์วิ่งเพียง 50,000 เท่านั้นนะคะ ที่สำคัญนะคะ ผ่อนแค่ 5,000 ต้นๆเท่านั้นนะคะสนนราคาที่ 268,000 บาทเท่านั้น สวยแล้วก็น่าใช้มากๆเลยค่ะ รถไม่กี่ปีเอง เดี๋ยวไปดูข้างในกันก่อนเลย ภายในก็คือ เป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ นี่กระจกปรับได้แบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็ไมล์คันนี้อย่างที่บอกเลยค่ะ วิ่งน้อยมากๆ ไมล์วิ่งเพียง 54,617 เท่านั้นนะคะ เครื่องเล่นนะคะ มีเล่นได้หมดทุกอย่างนะคะ FM AM นะคะ CD วิทยุ MP3 นะคะ เล่นได้หมดเลยนะคะ แอร์สามารถปรับได้แบบแมนนวลนะคะ มีช่องเสียบ AUX USB ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ เครื่องเร็วเครื่องแรงแน่นอนค่ะ มาเริ่มดูคันถัดไปกันเลยค่ะ คันนี้เป็น Mazda BT50 เครื่อง 2.2 เป็นปี 2017 นะคะ เดิมๆทั้งคันทั้งภายในและภายนอกนะคะ สียังไม่ได้เก็บเลยนะคะ แต่ว่าบอกเลยว่าคันนี้เดิมแน่นอนค่ะ เครื่องดีนะคะ เครื่องเดิมแล้วก็ไมล์วิ่งน้อยนะคะ วิ่งเพียง 40,000 เท่านั้นนะคะ ราคาคือสบายกระเป๋าเท่ากับคันนิสสันนาวาร่าคันเมื่อกี้เลยนะ คันนี้ราคา 268,000 บาทเท่ากันนะคะ ผ่อนเพียง 5,100 บาทต่อเดือนเท่านั้นค่ะ ผ่อนสบายมากๆเลยค่ะ มาดูคันถัดมาค่ะ คันนี้เป็น All New Isuzu D-Max เครื่อง 2.5 เป็นปี 2013 นะคะ คันนี้เป็นกระบะตอนเดียวที่เราแต่งให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานนะคะ ที่สำคัญนะคะเราใส่แหนบเสริมเพลาลอยให้เรียบร้อยนะคะ คันนี้จะกี่ตันก็เอาอยู่นะคะ เดี๋ยวไปเริ่มดูภายในกันบ้าง สำหรับภายในคันนี้นี่แต่งให้ครบๆเลยนะคะ พวงมาลัยแบบนี้เลยนะคะ เบาะสีแดงนะคะคันนี้เท่มากๆเลยค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะสนนราคาที่ 298,000 บาทนะคะซื้อสดสามารถลดได้นะไม่มีบวกแวตเพิ่มค่ะ มาเริ่มดูรถกระบะตอนเดียว Hilux Revo กันต่อเลยนะคะตอนนี้ที่ร้านเรานะคะ stock แน่นมากๆเลยนะคะตอนนี้จะมีอยู่ทั้งหมด 5 คันนะคะอาจจะมีปี 2016 นะคะ 4 คันนะคะแล้วก็มีปี 2019 นะคะ 1 คัน ปี 2016 จะมีสีเทา 1 คันนะคะแล้วก็จะมีสีขาวทั้งหมด 3 คันนะคะสีเทาตรงกลางคันนั้นนะคะจะเป็นปี 2019 นะแต่ว่าเดี๋ยวเขาจะขอพาชมปี 2016 กันก่อนเลยนะคะแล้วก็มีโปรมาให้สำหรับปี 2016 ด้วยนะ สำหรับรถ Toyota Hilux Revo ปี 2016 นะคะเรามีโปรส่วนลดให้ 30,000 บาทนะคะทุกคันเลยนะคะ ลดเหลือ 348,000 บาทเท่านั้นนะคะจากราคาหน้ารถเดี๋ยวเราพามาดูเลยว่าลดเยอะเท่าไหร่นะคะจากราคาหน้ารถ 378,000 บาทนะคะลดเหลือ 340,000 เท่านั้นนะคะใครที่สนใจนะคะทักไลน์กันสอบถามได้เลยนะเดี๋ยวไปดูปี 2019 กันต่อเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็น Toyota Hilux Revo 2.4 นะคะเป็นปี 2019 นะคะคันนี้เพิ่งมาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะสนนราคาที่ 398,000 บาทเท่านั้นนะคะภายในนะคะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะคะแต่ว่าสำหรับปี 2016 นะคะ กระจกนะคะยังเป็นมือหมุนอยู่นะแต่ว่ารุ่นนี้นะคะเป็นกระจกไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าใครสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะ ดูคันสุดท้ายของ stock รถกระบะตอนเดียวกันบ้างค่ะเพิ่งมาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะกับคันนี้ Mitsubishi Triton นะคะเป็นเกียร์ 4 wheel นะคะโฉมใหม่ด้วยนะคะแล้วก็คันนี้แต่งให้ไม่มีกั๊กค่ะสนนราคาอยู่ที่ 428,000 บาทนะคะราคานี้แต่งให้จัดเต็มแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้อีกแน่นอนนะคะเดี๋ยวเร็วๆนี้จะจัดทำคลิปรีวิวแยกต่างหากนะคะฝากกดติดตามด้วยนะ เดี๋ยว โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดู stock รถกระบะแคปกันบ้างนะคะสำหรับกระบะแคปที่ราคาถูกที่สุดในร้านนะคะจะเป็นคันนี้เลยค่ะคันนี้เป็น Ford Ranger นะคะเครื่อง 2,500 cc เป็นปี 2006 นะคะเป็น Ford Ranger ที่แคปสามารถเปิดได้นะคะขึ้นลงสะดวกด้วยนะคะแล้วก็สนนราคาคือถูกมากๆเลยนะคะราคาอยู่ที่ 198,000 บาทเท่านั้นนะคะซื้อสดเราลดได้นะคะไม่มีบวกแวตเพิ่มนะคะ แล้วก็ฟรีค่าดำเนินการทุกอย่างนะคะฟรีค่าโอนภาษีพรบค่ะ ดูคันถัดมากันเลยค่ะคันนี้เป็น Isuzu D-Max นะคะเป็นเครื่องยนต์ 2,500 cc เป็นปี 2008 ค่ะคันนี้นะคะเรามีใส่แม็กนะคะแล้วก็ใส่ล้อใหม่ให้แล้ว4เส้นเลยนะคะมีแต่งบันไดเสริมให้แล้วด้วยนะคะสนนราคาที่ 288,000 บาทเท่านั้นนะคะแล้วผ่อนต่อเดือนเพียงแค่ 5,900 บาทเท่านั้นนะคะใครสนใจคันนี้นะบอกเลยว่ารีบเลยค่ะ มาดูกระบะแคปคันต่อไปกันเลยนะคะ คันนี้เป็น Toyota Hilux Revo เครื่อง 2.4 ปี 2017 นะคะ มาเดิมๆเลยนะคะเสนอราคาที่ 418,000 บาทเท่านั้นค่ะ แคปคันต่อไปเลยค่ะ คันนี้เป็น Toyota Hilux Revo เช่นเดียวกันนะคะ กระบะแคปเปิดได้ขึ้นลงสะดวกนะคะ เครื่องยนต์ 2.4 นะคะ เป็นปี 2016 นะคะ คันนี้สนนราคาที่ 458,000 บาทนะคะ เป็นกระบะแคปแต่งนะคะ แต่งจัดเต็มทั้งภายในและภายนอกนะคะ สายซิ่งบอกเลยว่าห้ามพลาดค่ะ ถึงตากระบะแคปตัวสูงกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้คันแรกก่อนเลย คันนี้เป็น Toyota Hilux Revo Smart Cab เครื่องยนต์ 2,400 cc เป็นปี 2019 นะคะ เป็นแคปเปิดได้ขึ้นลงสะดวกค่ะ คันนี้สนนราคาอยู่ที่ 488,000 บาทนะคะ เหลือผ่อนต่อเดือนเพียงแค่ 8,600 บาทเท่านั้นนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ฟรีทุกค่าใช้จ่ายทุกอย่างค่ะ กระบะแคปตัวสูงคันสุดท้ายนะคะ คันนี้เป็น All New Isuzu D-Max นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 1.9 นะคะ DDI ปีใหม่มากๆนะคะ คันนี้ปี 2020 ค่ะ เป็นกระบะแคปเปิดได้นะคะ ขึ้นลงสะดวกเหมือนกันค่ะ สนนราคาอยู่ที่ 548,000 บาทเท่านั้นนะคะดูกระบะคันสุดท้ายกันเลยนะคะ คันนี้เป็นกระบะ 4 ประตูนะคะ เป็น Ford Ranger Wildtrak นะคะ เครื่อง 2,500 cc เป็นเกียร์ออโต้นะ คันนี้ปีนะคะ คันนี้เป็นปี 2009 นะคะสนนราคาที่ 258,000 บาทเท่านั้นค่ะ ผ่อนต่อเดือนเพียงแค่ 4,700 บาทเท่านั้นนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะคะ ไม่มีเครดิตก็ดาวน์น้อยได้เช่นกันนะคะ ที่ร้านเรานะ ออกง่ายได้ทุกอาชีพเงื่อนไขไม่ยุ่งยากนะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจคันไหนนะคะ สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้ที่ @538fhtlm นะคะ หรือว่าโทรด่วนได้ที่เบอร์ 092-795-0671 ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ฝากคุณลูกค้ากดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย